ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Soul Land New World นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง status trick เกี่ยวกับพวก status นะครับ status นะครับ อย่างแรกคือต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ วิธีดูก็ง่ายๆนะครับ เอาเมาส์คลิกดูได้เลยนะครับ ส่วนมากที่คนจะงงก็คือถนัดล่าวิญญาณ ถนัดล่าวิญญาณก็คือแบบเหมือนประมาณพวก PVE นะครับ damage พวก PVE แล้วก็critical ก็ตามปกติ damage critical ก็คือ ตามชื่อเลย ปกติไม่มีอะไรมาก แต่เป็นแบบ ความถนัดประลองอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวก PVP นะครับ ประมาณนั้น นี่คือค่า status เบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมส่วนมากที่เราต้องดันจริงๆอ่ะคือค่านี้นะครับ คือค่าถนัดล่าวิญญาณ และค่า critical และ crit dam นะครับ ถ้าให้ความสำคัญก็คือ2อันนี้จะเป็นหลักนะครับสองอันนี้เป็นหลัก อันนี้จะมาแบบ trick ง่ายๆนะครับสำหรับการ ในการใช้การ์ด อย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่า SSR มีกี่ประเภทนะครับ SSR จริงๆเนี่ยแบ่งด้วยกันเป็นประมาณ 3 ประเภทนะครับ คือ SSR ที่แบบว่ามาจากพวก SR รวมกันก็เนี่ยพวกนี้ครับจะเป็นเขาจะเรียกหรือบางคนจะเรียกว่าSSR ปลอมหรืออะไรเงี้ยหรือ นั่นแหละแล้วแต่คนเรียกแล้วแต่กลุ่มคนแต่ว่ามันก็คือ SSR ตัวล่างมันจะมีแต้มอยู่ 1,216 นะครับนี่คือตัวต่ำนะครับ ต่อมา SSR ระดับที่สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นพวกนี้คือ S ที่เขาจะเรียกว่า SSR แท้จะมีอยู่ที่ประมาณ 1,619 นะครับวิธีดูและส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็น EX นะครับ EX ก็คือ 1870 นะครับพวกนี้มีความแตกต่างกันยังไง SSR ทำ SSR ที่ SSR เกเนี่ยแหละมันจะไม่มี status มันจะมีแค่ status ธรรมดานะครับโจมตีป้องกัน โจมตีป้องกันอดทนนะพวกไอ status สี่มิติสี่แบบนะครับแล้วก็เป็นแบบพวก status พวกนี้เฉยนี่คือธรรมดานะครับ ไม่แนะนำให้เอามาใช้เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าต่อให้มีค่านี้ครบก็ไม่ค่อยคุ้มในความรู้สึกผมไม่ค่อยแนะนำไม่อยากให้ไปยุ่งเอาเป็นตัวกินได้เฉยๆนะครับแต่ว่ากินทำ UR หรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ไม่แนะนำให้เอาขึ้นนะครับ ตัวที่จะแนะนำต่อจากนี้ครับพวกนี้จะแนะนำพวกนี้คือพวกนี้จะมี status พิเศษครับอย่างเช่นถนัดประลองถนัดประลองก็อย่างที่บอกคือ PVP นะครับ PVP แต้มทำ damage ได้เพิ่มมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเช่นตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นถนัดล่าวิญญาณก็คือ PVE นะครับ พอเป็นอย่างนี้พอเป็น EX เป็นระดับจะสูงขึ้นเห็นไหมมันจะเป็น3.5 นะครับซึ่งมันสูงกว่าปกติ นี่คือรายละเอียดคร่าวๆที่ควรรู้ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปสิ่งที่ควรรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเดียวกันถ้าเป็น UR กับ SR เนี่ยคือมันจะใส่ในหน้าเดียวกันได้อันนี้คือผมทำให้ดูเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ามันคือตัวเดียวกันแต่มันคนละเวอร์ชันนะแต่มันใส่หน้าเดียวกันได้นะครับเผื่อในกรณีที่แบบใครมีตัวซ้ำเยอะๆเช่นผมเนี่ยได้นี่มาประมาณ 4 5 6 ตัวอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบได้เพราะว่าตัวเขาก็จะเป็นแบบบวกเกี่ยวกับคีนะครับ ตัวนี้เขาจะบวกเกี่ยวกับคีซึ่งน่าใช้มาก ซึ่งร่างนี้ของเขาจะเป็นคี3%อะไรอย่างเงี้ย และส่วนตรงนี้นี่ก็ยังเป็นคีอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราเก็บเลเวลตรงนี้ได้ก็ยังเป็นคีอยู่ อันนี้ก็เป็นคีเพราะฉะนั้นตัวนี้จะ boost คีได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อไป อีกอันนึงที่จะ boost status ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้ ถ้าเราใส่ UR ทางหน้ามันก็จะบวกเยอะนะครับ แต่ว่าต้องบริหารดีๆ เพราะว่า ตัวเราหน้าอื่นจะใส่ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคำนวณดีๆนะครับ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าเกี่ยวกับการทำ status นะครับ ส่วนมากเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเราอยากจะให้ใช้แค่พวก SSR แท้นะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าพวก Critical ตัว Critical ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ นี่ก็ Critical นะครับ ไทนูแล้วก็อีกตัวนี้ก็ฮูนีน่าก็เป็น Critical นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมใส่ไว้อีกหน้าหนึ่งเห็นปะใส่ไว้อีกหน้าหนึ่งก็ได้นะอ่ะ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับพวก Critical แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นPVE พวกล่าวิญญาณ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ แต่ว่ามันมีหลายตัวแหละ อันนี้ล่าวิญญาณก็สามารถให้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ประมาณนี้ แล้วแต่ว่าเราจะพยายามหาอะไรใส่เอา ก็เลือกเอานะครับ ว่าจะเป็นอะไร แต่ความพิเศษต่อจากนี้คือการขึ้น UR การขึ้น UR ของแต่ละตัวจะแตกต่างกัน มาดูกันว่าแตกต่างยังไง ถังซานคือ SSR G ใช่ไหมที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้ อ่ะ มาดูกัน ถังซาน SSR G ค่า status อันแรกของถังซานเนี่ยมีโอกาสเป็น status เห็นไหมครับ เนี่ยแถว 2 แถว 3 แถว 4 แถว 5 แถว 6 อ่ะ แถว 7 ถึงจะเป็น status พิเศษที่เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหม แถวที่ 7 นี่คือจะมีโอกาสออกเป็นตัวของเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือถังซานของนี่คือเกนะ อ่ะ ต่อไปมาดู SSR ปกติ อ่ะ มาดู SSR ปกติ แถวที่ 1 ปกติ แถวที่ 2 ปกติ แถวที่ 3 ปกติ แถวที่ 4 ปกติ แถวที่ 5 มาแล้วเห็นไหม แถวที่ 5 จะสามารถมีผู้คี damage ถนัดนู่นถนัดนี่ได้เห็นไหม มาแถวที่ 5 แถวที่ 6 เห็นไหมครับ แล้วคุณก็น่าจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมว่า ถ้ามันเป็น EX ถ้ามันเป็น EX เนี่ยผมได้มาเยอะมากจนเป็น EX กับตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> ผมเป็นแบบพวกดวงซ้ำอะดวงซ้ำเยอะ อ่ะ มาดูความแตกต่างกันก็คือ เห็นไหม แถว 1 ไม่มีอะไร แถว 2 ไม่มีอะไร แถว 3 ไม่มีอะไร แต่เริ่มตั้งแต่แถว 4 เห็นไหมครับ ว่าพวก EX เนี่ยพอเป็น UR แล้วมัน OP มาก เพราะว่ามันสามารถปลดพวกเนี้ย ได้ตั้งแต่ แถว 4 เลยนะครับ เห็นไหมแถว 4 แถว 5 เห็นไหมครับ แถว 6 เป็นไง คือ status มันจะมาจากตรงนี้เยอะมากนะครับ มันจะมาจากตรงนี้เยอะมาก แต่เดี๋ยวก่อน ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือไม่ได้อยากให้มุ่งเน้นไปการทำ UR เพราะการตีบวก UR เนี่ยมันใช้เยอะกว่าการตีบวกการ์ดธรรมดาเยอะมากนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมให้มา วิธีการบิวที่ได้ประสิทธิภาพและดีนะครับ ควรบิวยังไง ควรบิว ควรบิวเอา SR แท้พวกมี critical และพวกมีถนัดล่ามาใส่เพื่อทำให้เรามี damage ที่สูง หรืออาจจะเป็น cri damage ในกรณีที่แบบหาอะไรเสียไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรามีตัวซ้ำเยอะๆ เราสามารถเอาพวกตัวแท้มาทำเป็น UR ไว้ได้ เราสามารถเอาตัวแท้ไว้ทำ UR ไว้ได้ เนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ยของผมมันซ้ำเยอะเกินไปอย่างเงี้ยผมไม่มีอะไรจะมาใส่ เพราะ UR มันจะใส่กับอะไรก็ได้ครับ มันจะใส่แทนตรงเนี้ยเป็นอะไรก็ได้ 1 อัน แต่ข้อดีของ UR อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมี status ที่มันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วที่มันแทนกับคนอื่นได้ แล้วคือ ถ้ามันเป็น UR ทั้งหน้ามันก็จะบวกเยอะ แต่อย่างที่ผมบอกคือมันเปลืองนะครับ ถ้าจะทำจริงๆ ผมแนะนำว่าอยากให้เอาพวกตัวเนี้ย อาจจะแบบเป็นตัวซ้ำกันก็ได้อย่างเงี้ย อย่างที่ผมทำยังไงบ้างหน้านี้มีตัวนี้อยู่ใช่ไหมหน้านี้ก็มีตัวนี้อีกทีหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีอย่างที่ผมเนี่ยตัวเนี้ยมีตัวนี้ซ้ำมากเกินไปก็ทำอย่างนี้นึกออกไหมมันก็ทำให้เราสามารถใส่ตรงนู้นตรงนี้ได้อย่างเงี้ยตรงเนี้ย คือสมมติถ้าผมไม่มีตัวฮิวอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาพวกนี้มาใส่แทนตัวฮิวได้หรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้ status มันมากขึ้นนะครับ อันนี้ลองดู อันนี้คืออยากให้ลอง เพราะว่าบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องระบบการ์ด แต่จริงๆระบบการ์ดไม่ได้ยากเท่าที่คิด แต่แนะนำว่าเอาสักบวก16นะ บวก16ก็พอสำหรับการ์ดพวกนี้นะครับ เต็มที่ก็ UR บวก16นี่คือเปลืองมากนะ เปลืองมากบอกก่อนเลย เพราะฉะนั้นเอาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วค่อยๆเก็บไว้ก่อน ดองไว้ดองไว้เดี๋ยวพอเดี๋ยวสมมติพรุ่งนี้เปิดอันนี้ใหม่เราก็ค่อยเอาอะมาทำหน้าใหม่ก่อนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยดูตัวไหนรวมได้ไม่ได้ แล้วก็ค่อยมาทำอยู่ ถ้ามันล้นก็ทำ UR ถ้ามันอะไรก็ค่อยๆทำนะ อย่าพยายามไปหักโหมกับไอ้พวกนี้มาก มันเปลือง มันเปลืองมากนะครับ การที่จะทำ UR บวก16 หรือ UR บวก20อะต่านน้องต่านเท่านั้นแหละ เอาจริงๆ เปิดเยอะขนาดนั้นอะถึงจะแบบเปิดเยอะขนาดนั้นผงยังไม่พอเลย เอาจริง มันจะมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นสายฟรีหรือสายเติมน้อยพยายามบริหารดีๆนะครับ แล้ววางตัวอาชีพดีๆ ถ้าไม่มีก็เอาพวกนี้ใส่ไว้ก่อน สมมุติว่าเอาอะไรก็ได้ใส่ไปก่อนก็ได้ เวลาจะเอาคืนก็กดคืนค่า คืนค่าก็ได้ครบนะครับ คืนค่าก็ได้ครบ แล้วก็สมมุติถ้าเป็น UR ทำ UR ไปแล้ว แล้วปรากฏว่า เอ๊ะ อยากจะเอาคืน UR นี่แนะนำว่าถ้าจะกดน่าจะต้องกดลดขั้นนะครับ ใช้ 200 เพชรนะครับ ใช้ 200 เพชร แต่ว่ามันจะได้คืน แต่ข้อดีก็คือไอ้2ตัวที่เรายัดไปด้วยอ่ะ มันจะให้สุ่มอีกทีว่า2ตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นพวก มันจะเป็น มันจะแบบไม่มี มันไม่มีของแท้หรอก มันไม่มีของแท้หรอก มันแค่สุ่มออกมา2ตัวเฉยๆนะครับ ที่เหลือก็ได้คืนหมดเลยนะ แต่ว่าบางทีไอ้มันจะได้คืนเป็นไอ้เป็นอันใหญ่หรืออะไรเงี้ย มันจะแบบเหมือนบางทีมันแปลงไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะลองตัดสินใจดีๆ แล้วก็สมมุติตัวไหนเงี้ย สมมุติถ้าแบบตัวยังไม่มีตัวดีๆอย่างเงี้ย เอาพวกนี้มาใส่ก่อนก็ได้ แล้วก็พอถึงเวลาก็ค่อยพอถึงเวลาก็ดึงไอ้นี่คืนกลับคืน แล้วก็ค่อยหาตัวใหม่มาใส่ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียส พยายามใส่ให้มันครบเซตนะ แล้วก็เอาแล้วค่อยๆเน้น status ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เริ่มยาวละต่อไป อันนี้จะมาอีกวิธีอีกทีหนึ่งครับคือสหายนะฮะ สหายก็เป็นตัวบวก status อย่างดีเหมือนกันถามว่าสหายบวก status ดียังไงสหายมันจะคิดเฉพาะ4ตัวที่เราใส่ในการตั้งค่าทีมถามว่าทำไมถึงคิด4ตัวอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะได้ status ส่วนหนึ่งแต่ว่าอันนี้ขอพูดในกรณี4ตัวนะครับอ่ะอย่างถังซานนะครับถังซานจะมีพรสวรรค์พิเศษคือ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น crit damage ก็คือมันจะบวก crit damage ไปเลยนะครับมันจะบวก crit damage ไปเลย อ่ะส่วนตัวนี้ไต้มู่ไปก็จะเป็นแบบบวกพวกอันเนี้ย max HP นะครับ max HP ตัวนี้ดีมากแนะนำว่าถ้าทำ10ดาวได้ทำไปเลยนะครับเพราะว่าบวก PVP บวก attack pure ๆนะครับบวกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์โหดมากซึ่งผมเจอ10ดาวยิงใน PVP แตกประจำ แม่งหมู่แรงมากบางทียิง 3-4 ตัวตายแล้วคือ skill มันดีนะครับใครไม่มีถังซานก็แนะนำหมา หงจิ้นนะครับตัว top อีกตัวหนึ่งสำหรับเรื่อง damage หมู่นะครับอ่ะต่อไปส่วนตัว heal ก็จะเป็น อ่ะพรสวรรค์เกี่ยวกับความแม่นยำซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเท่าไหร่เกี่ยวกับความแม่นยำใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอีก2ตัวที่ความสามารถค่อนข้างจะโอเคสำหรับพรสวรรค์นะครับตัวแรกก็คือ เยี่ยทวน นะครับเยี่ยกวน ไอเนี่ยเบญจมาศนะครับก็ตัวเนี้ย มันจะเป็น damage ลึกนะครับ damage ลึกอันนี้ผมยังบอกมากไม่ค่อยได้เพราะว่ายัง test ไม่ค่อยชัวร์นะครับแต่ว่ามันก็เป็นไม่แน่ใจว่าใช่ damage ลุงหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจต้องรอดูอีกทีเพราะว่าเรื่องลุงนี่คือยังหาข้อลงตัวไม่ได้เพราะมันนานๆทีติดที อันเนี้ย อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้ครับ มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันทุกกุปอนะครับถามว่าทำไมโอ้โห โหดจัดจ้านในย่านนี้อยู่ครับ crit rate บวก crit rate ครับคนก็เลยแบบบางคนค่อยเอามาใส่นะครับมาใส่ แล้วทีนี้ มันจะมีบางกิจกรรมเนาะอันนี้ผมพูดก่อนว่ามันจะมีบางกิจกรรมที่แบบว่าสมมุติว่าเราต้องการที่แบบเราลงเป็นตี้ พอเราลงเป็นตี้อ่ะ พอเราลงเป็นตี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะมี trick นะครับเวลาเราลงเป็นตี้เสร็จเราจะเอาออกมาได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่าเราจะเอา status ไง ดูอย่างเช่นตอนนี้ ล่าวิญญาณ20อ่ะคีเอาจำได้ก็ได้จำไว้คี20คี72นะครับ สมมุตินะสมมุติพอถึงเวลาปุ๊บเราจะลงไปลงดันละ เราก็กดผิด เวลาเราจะลงดันนะครับลงดันเราใช้แค่ถังซานใช่ไหมเราไม่ได้ใช้โหมดอยู่แล้วนี่เพราะฉะนั้นเราอาจจะเปลี่ยน preset นู่นเปลี่ยน preset นู่นเรียบร้อยเราก็ดูไตมุไปเราไม่ค่อยอยากเอา max เลือดเอาแม่นไว้ก่อนก็ได้อะสมมุตินะเรากดตั้งค่าทีม ไตมุไป แล้วเราก็เอาตัวนี้มาถูกบอกมา ดูด้านกลางหน้าจอ เปิบเห็นไหม คี 3.5% ไปดู Status ปึ๊บเรียบร้อย 76% เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็ สามารถ ลงดันลงนู่นลงนี่ ถ้าคุณแบบบวก status เยอะ คุณก็จะยิ่งเห็นผลเยอะ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้น เอาสามารถเอามา mix ได้ แต่ว่าถ้าในกรณีที่แบบจะลง 5 ตัวอะไรเงี้ยเราเข้าไปเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่เลเวลมันไปเนาะ เพราะว่าสหายมันก็ไม่ได้บวกอะไรเรามาก มันจะบวกแค่ให้แค่ passive จาก passive แล้วก็จากนู่นจากนี่อะไรเงี้ย มันจะไม่ได้บวกอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆ แม้มันจะแบบบวกนิดๆบวกหน่อยๆ แต่คุณอย่าลืมว่า มันสามารถไอ้นี่ได้นะ ถ้าคุณแบบหลังๆ คุณมีหลายดาวอะไรเงี้ย มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นไง เออ คุณก็อาจจะแบบบวกสัก8-9 เปอร์อย่างเงี้ย cri คุณก็จะเยอะ แล้วเวลาคุณไป ลง PVP หรืออะไรเงี้ย ที่มันใช้ได้แค่ตัวเดียวเนาะ มันก็แบบสามารถเป็นตัวเลือกที่ดีได้นะครับ ว่าจะตัดสินใจในการใช้อะไรทำว่าจะเอาใช้อะไรลงไปนะครับ นี่ก็เป็น trick อย่างหนึ่งนะ ลองเอาไปดู อันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่ม damage ขั้นต้นนะครับสำหรับวิธีของผมเองนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาจะยังไง แต่ว่าอันนี้คือจากการที่ผมเล่นมา ตั้งแต่เกมเปิดอ่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้เล่น closed beta ด้วย แต่ว่าก็นั่งหาข้อมูลไปเรื่อยๆ ผิดถูกอะไรก็หมดไปเยอะเหมือนกันครับ กับการที่แบบว่าต้องมานั่งรีนู่นรีนี่บางทีทำผิด พลาดไปหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ ก็ลองลองดู ไอ้วิธี status เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะ แต่มันก็แบบอาจจะช่วยในการที่แบบว่าคุณต้องการที่จะรีด damage ให้มันได้เยอะที่สุด หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้ามันยาวไปยังไงก็ขอโทษด้วยพอดีผมพยายามอัดให้มันอยู่เกี่ยวกับเรื่อง status แล้วก็เป็น trick ที่แบบว่าตอนนี้ที่แบบมีคนกำลังสงสัยกันอยู่เยอะนะครับ โอเค ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ